สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสไตล์อีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวสไตล์จะเอาเฉดสีทองมาให้ดูนะคะ สีผมที่เป็นสีบลอนด์ประกายทอง หรือว่าสีออกทุกอย่างที่เป็นประกายทอง ไม่ว่าจะเป็น dark blonde นะคะ บลอนด์เข้มประกายทอง บลอนด์สว่างประกายทองนะคะ แล้วก็บลอนด์กลางประกายทองนะคะ แล้วก็มีสีแบบไหนบ้างที่ปิดผมขาวได้ดีกว่าสีที่ ปกติทั่วไป แล้วก็มีสีอะไรบ้างที่แก้ผมด่างได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่เลยนะคะเฉดสีทองนะคะ เป็นเฉดสีที่เป็นเฉดสีโทนร้อนนั่นเองนะคะ มีโทนเย็นแล้วก็โทนร้อน วิดีโอนี้สไตล์จะมาพูดถึงเฉดสีโทนร้อนนะคะ โอเค เฉดสีโทนอุ่นหรือว่าโทนร้อนนั่นเองนะคะ นี่เบอร์อะไรบ้างเดี๋ยวสไตล์จะเอามาให้ดูนะคะ ทุกอย่างที่อยู่ในนี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วย number ข้างหน้าเป็นสี base แล้วก็ด้านหลังเป็นประกายสีนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันมี 3 ตัวแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นประกายแล้วก็เหลือบด้วยนะคะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะคะโฟกัสแล้ว นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ มีสีอะไรบ้าง เพื่อนๆก็สามารถที่จะดูได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้แบบไม่ได้เวอร์มากนะคะ สตาร์อยากแนะนำเบอร์ 603 นะคะ เป็นสี Dark Natural Golden Blonde นะคะ ประกายทองนั่นเองนะคะ ก็คือสีค่อนข้างที่จะ medium blonde นะคะ แล้วก็มีประกายสีทอง อันนี้ก็จะสว่างขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็น Natural Golden นะคะ Golden Blonde นะคะ ก็คือสีบลอนด์ทองนะคะ 703 ถ้าใครจะไปซื้อสีมาทำเองนะคะ เบอร์ 703 แล้ว 803 ก็จะสว่างขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้ว 903 เนี่ยก็เป็นสว่างที่สุดนะคะ ในเฉดโทนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ สีในแถบนี้ถ้าเกิดเป็นผมดำนะคะ เป็นผมดำมากๆนะคะ ก็จะอยู่ที่ ออก คือมันทำได้ ถ้าอยากได้โทนนี้นะคะ ให้ใช้ แบบ boost เบอร์ 903 ไปเลย แล้วคุณก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดอยากได้ 903 แบบนี้ก็ต้อง ลงผงฟอกก่อนนะคะ ผงฟอกก็เดี๋ยวสตาร์ใส่สูตรไว้ในช่อง description นะคะ ว่าผงฟอกใช้ยังไง แล้วก็ สำหรับผม อ่อนแอผสมยังไงนะคะ ผสมให้มันอ่อนลงหรือว่าใช้ bleach bath ได้นะคะ ป้องกันที่จะเกิดผมด่างได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้นะคะเรามาดูตัวนี้กันบ้าง ตัวนี้ก็คือเบสแล้วก็ปิดผมขาวได้ด้วยนะคะ ตัวนี้คือตัวเบสแล้วก็ปิดผมขาวได้ด้วย แต่เป็นประกายสีทองนั่นเองนะคะ ก็จะมีมันไม่มีศูนย์อยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นสีเบจเลยแล้วก็สีประกายเลยนะคะ ก็มี 403 ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันไม่ได้ออกทองมากเท่าไหร่ มันเน้นข้างไปทางออกบลอนด์ออกน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทองอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแค่ประกายนิดเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าจะใช้ตัวนี้นะคะ ให้ใช้ไฮโดรเจนแค่ 6% นะคะ ส่วนตัวนี้2คือ 4 กับ 5 นะคะ 443 กับ 53 ให้ใช้ไฮโดรเจน 6% นะคะ แต่ว่า 6 7 8 อันนี้ใช้ไฮโดรเจน 9% นะคะ แล้วก็ 9 นะคะ 93 นะคะ ก็ให้ใช้ไฮโดรเจน 12% ไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ลิฟต์หรือว่าให้ทำให้สีสว่างขึ้น นี่คือหลักการการใช้ไฮโดรเจนที่ทำไมถึงต้องใช้ไฮโดรเจนต่างเลเวลกันนะคะ โอเค ทีเนี้ย 93 ก็คือไฮโดรเจน 833 933 ก็ 3 ตัวนี้นะคะ ให้ใช้ไฮโดรเจน 12% นะคะ ผมก็จะได้แบบสีที่ลิฟต์ได้มากที่สุดนะคะ ดึงเม็ดสีออกมาให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ ทีนี้ 933 ทำไมถึงไม่ 93 933 มีความเป็นทองมากกว่านั่นเองนะคะ มีความเป็นบลอนด์ เป็นบลอนด์ประกายทองมากกว่า 2 สีด้านบนนะคะ เห็นไหม มันจะรู้สึกว่ามันจะพ็อปมากกว่า มันจะสว่างมากกว่า ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มองหาสีที่แบบอยากสว่างเยอะๆเลยนะคะ แต่ว่าเนี่ย 93 กับ 933 นะคะ แนะนำให้คุณใช้ไฮโดรเจนที่ค่อนข้างสูง แต่ว่าให้คุณ pre-light ก่อน หรือว่าทำการฟอกผมก่อนนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น 83 กับ 833 คือลงได้เลยใช้ไฮโดรเจน 12% นะคะ โอเค แล้วทีเนี้ยเรามีอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้กับตัวนี้ต่างกันยังไง ทุกคนก็จะเห็นว่าสีเขาก็จะเข้มกว่า เพราะฉะนั้น เฉดโทนนี้นะคะ 003 00 คือตัว intense ตัวที่มีเพิ่ม pigment ลงไปให้มันมี pigment ที่เยอะขึ้นนั่นเอง เพื่อประโยชน์คือเพื่อปิดผมขาวได้เยอะขึ้น ปิดผมขาวได้แน่นขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น 4003 5003 6003 นะคะ แล้วมันจะเป็นสี warm เป็นสีที่ instant เป็นสีที่แน่นนะคะ แล้วก็ปิดผมขาวได้ดีนะคะ อันนี้ก็ใช้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้า 4 กับ 5 ใช้เปอร์เซ็นต์ที่ใช้ก็คือ 6% นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใช้ 9% หรือว่า 12% ทำให้เกิดอะไรขึ้น ทำให้สีจางเร็วนะคะ สีมันจะ fade หรือว่าสีมันจะจางจากเส้นผมของเราเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดู 6 อันเนี้ย6 7 8 นะคะ 6 7 เนี่ยใช้ 9% ได้นะคะ ทีเนี้ย 8 ก็คือใช้ 12% ไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากปิดผมขาวจริงๆ ตัวนี้ไม่ต้องผสมสีอื่นแล้วที่แบบจะให้ปิดผมขาวนะคะ แต่ไม่อยากถ้าเกิดอยากได้ intense แบบนี้ แต่ไม่อยากได้ทองก็ให้ใส่จุดหนึ่งลงไปด้วยนะคะ โอเค แล้วก็นี่คือวิดีโอที่สตาร์จะเอามาพูดถึงเรื่องสีผมทั้งหมดที่เป็นประกายทอง เดี๋ยววิดีโอหน้าสตาร์จะมาพูดถึงสีมะฮอกกานีแล้วก็สีคาราเมลแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ Starbeauty Brighton นะคะ ก็จะคุยเรื่องสีผมเรื่องการทำผมนะคะ แล้วใครมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมก็สามารถที่จะส่งข้อความหรือว่าส่งฝากคอมเมนต์มาถามกันได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้สตาร์ก็ต้องลาไปแล้ว อยากให้สตาร์พูดถึงสีผม หรือว่าแนะนำสีผมยี่ห้ออะไรเบอร์ไหนที่เหมาะกับ สาวผิวสีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย นี่เราจะเอามาให้ดู ประกายทองนะคะ เผื่อว่าใครที่ชอบข้อดีของการทำสีผมประกายทองก็คือทำให้หน้าสว่างหน้าไบรท์นั่นเองนะคะ โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ